สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจันอีกแล้วนะคะ วันนี้พาลูกค้ามาดูเป็นรถเก๋งนะคะ เป็นเจ้า TOYOTA ALTIS นะคะ เครื่อง อ่า หนึ่งจุดหก G นะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ นี่เป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ สวยงามมากๆนะคะ คันนี้ได้เป็นสีเทานะคะ คุณลูกค้า เทาเดิมโรงงานเลยนะคะ รับประกันเลยว่ารถคันนี้คัดสภาพมาแล้วเกรด A นะคะ คุณลูกค้า ไม่มีการเป็นแท็กซี่เก่ามาก่อนแน่นอนนะคะ เป็นรถใช้ในตำแหน่งนะคะ คุณลูกค้าซื้อไปมั่นใจแน่นอนนะคะ แล้วเราก็มีบริการนะคะ ตรวจสอบสภาพรถยนต์ใช้แล้ว สามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ บริษัท Go Inspection นะคะ ปลอดภัยมั่นใจหายห่วงแน่นอนนะคะ ซื้อรถไปไม่มีย้อมแมวแน่นอน คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า เค ดี ดี ฟรีดาวน์นะคะ ออกรถแค่ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมกับขับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะคะ นี่ไฟหน้าเขาเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ล้อนะคะเป็น แม็กนะคะ เดิมโรงงานนะคะ ยางก็จะได้เป็นยางใหม่นะคะ คุณลูกค้าเป็นยางดันลอปนะคะ นี่ดอกยางหนาๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ คันนี้เป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ มือเปิดโครเมียมนะคะ ไปดูภายในห้องโดยสารกันนะคะ ภายในห้องโดยสารเขาขึ้นชื่อเรื่องความกว้างและความสะดวกสบายนั่งสบายนะคะ คันนี้เป็นภายในทูโทนด้วยนะคะ เบาะสีเบจภายในสีดำนะคะ คอนโซลสีดำ คือสวยงามอะค่ะ คุณลูกค้า คันเนี่ยเบาะใหม่มากนะคะ การใช้งานน้อยจริงๆนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ ปุ่ม Engine Start นะคะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่อ่า หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นิดๆนะคะ คันนี้ เดี๋ยวพาลูกค้าไปดูด้านท้ายตัวรถนะคะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ สวยงามนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก จี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาขายนะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คนซื้อ เค ดี ดี ฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะคะ ค่าจัดโอนนะคะ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะคะ เหนือใต้ออกตกอีสานมีหมดนะคะ นี่ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อจันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ค่ะ